เออ
โอ้ไม่อยู่นี่หว่า
ใหม่อะไรล่ะ โดนไปหลายดอกแล้วแม่ง <laughs> ได้ตัวมัน แม่แม่งว่ายไปว่ายมาอยู่ใต้ลูกเลยตะเกีย
โอ้พี่ก็ย้อนคำแม่ครับไกลไปเลย
หย่อนแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ที่วัดทีนึงนี่เริ่มตื่นเลยเนี่ย
เริ่มหูคิงแล้วเนาะ
เออ
ข้อหีมนี่หูคิงแล้วเนี่ย
อืมแรกไหลออกกลางออกมาออกวนอยู่นั่นนะ
โอ้แม่ใหญ่นี่
ไม่รู้นะ
มันตื้นเหงา
เรื่อง
ไปด้วย
เข้าใจเฉยเนี่ยต้องสวิตช์กดแม่งก็ไม่ดี
ทำไมวะ
มันพังแล้วสวิตช์อ่ะ
เนี่ย ตรงเนี้ย
เออ สวิตช์ตัวเนี้ย เลยไม่รู้จะแก้ยังไงวะแล้วใหม่ มันไม่ไปแล้วนะเว้ย ตายเลยแหละสวิตช์ตายเลยอ่ะ
แม่จิ๊บ
นี่นั่นน่ะลูกอยู่ริมฝั่งนะ
อ๋อ เอามาห้าร้อยเออโดนละ
เอ้าไอ้เหี้ยกัดแล้ว
ก็อยู่ดีก็กีดแดดอะ
สวิงสวิง
โอ้โห ใหญ่
เออใหญ่แท้ฮะ
อย่างนี้เลยเหรอ
เห็นยัง
มาดูอะสีสวยแล้ว
เฮ้ยระวังไป
ตอนไหน เข้าดีป่ะเนี่ยโอ้โห
พอดีอ่ะ
เดี๋ยวดู
ตัวเบลอเลยใจเย็นหมีหมีใจเย็น
ใหญ่เฮ้ยใช้ใหญ่เฮ้ยใช้งามเฮ้ยโอ้มีเจ็ดมีหกเจ็ด
เข้ามือ อืม
โอ้ใหญ่ที่หาย
เฮ้ย ใจใจใจ
ไหนวะยอมไม่ยอมจ้ะโอ้ยใหญ่เงามาให้ผมถ่ายรูปเลย
เฮ้ยลุงอย่าให้เข้าหัวนะมึง เข้าหัวติด spinner หลุดเลยนะ
โอ้
โอ้ย ยกดีๆนะมึง เออ โอ้ยเฮียไปสิบโลได้ไหม
เออคลิป
เฮียถึงไหม
คลิปถึงเนี่ย
มาถึง
ถึงไหม
มาถึงโอเคโลดอะ
โอ้โห แท็กหน่อย
โอ้ โหแม่ง
เฮียลุง
ใหญ่ยิบหาย
เย็ดแน่
พอแล้วผมรู้พอแล้วแม่ไม่ใหญ่นะ
โอ้โหโคตรใหญ่เลยตัวนี้
เออ เอามาถ่ายรูปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขึ้นกล้องก่อนลุงขอกล้องหน่อย
อ้าวเชื่อแล้วมีคุณถือด้วย
ติดหมดติดหมด
โอ้โห
SpinnerBaitBlackFin ยี่สิบกรัมว่ะ
วะบนปากอะ
เออได้โดนมาเนาะหลุดมาเยอะ
เออ หลุดมาเยอะ
โอ้โห ตัวนี้สับประหลาดแม่กวงอีกแล้วนะโอ้ยเห็นหัวไหม
เห็น
โอ้โหสะใจเลยตัวนี้ โอ้โห กัด spinner
ห้ามเอาเหยื่อออกเลย
BlackFin นะครับ
ห้ามเอาเหยื่อออกเลย
ยี่สิบกรัม นะ น่าจะยี่สิบกรัมนะ ไม่ได้ชั่ง
ใช้สิบนะเนี่ย
อ่ะ
ตัวใหญ่
จะได้เหรอ
โอเค เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันหน่อยนะครับ